พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูขนมนะคะ พอดีได้ทุเรียนมาจากญาติธรรมอะค่ะ แม่อ้อยก็เลยมาจัดเมนูนี้นะคะ ขนมลูกเต๋าไส้ทุเรียนนะคะ อันนี้แม่อ้อยได้ทุเรียนกวนมาจากญาติธรรมที่จันทบุรีนะคะ อ้อยก็มาดัดแปลงนะคะทำเป็นเมนูขนมนะคะ นั่นก็คือขนมลูกเต๋าไส้ทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 700 กรัม ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ 400 กรัมนะคะ แล้วก็กะทิอีก 150 ml นะคะ ตัวนี้จะเป็นไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำปูนใสนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันค่ะ จะเป็นน้ำมันรำข้าวหรือคาโนล่าก็ได้นะคะ 100 ml นะคะ ทีนี้เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำไปตั้งไฟนะคะ ให้เขาละลายเข้ากันนะคะ นี่นะคะ เราไม่ต้องเอาร้อนมากนะคะ เอาแค่น้ำตาลเขาละลายเข้ากันดีนะคะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยนำตัวนี้ลงไปค่ะ ไข่นะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำปูนใสลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากันนะคะ เสร็จนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มนวดแป้งกันเลยค่ะ แป้งนี้แม่อ้อยร่อนเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ อันนี้แม่อ้อยใช้มือนวดเลยนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอนวดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราจะนวดจนแป้งไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดภาชนะนะคะ แล้วค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่แม่อ้อยนวดแป้งเสร็จนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นรูปกันนะคะ แล้วเวลาที่นวดแป้งนะคะ ค่อยๆเทน้ำลงไปนะคะ เพราะว่าความชื้นของแป้งมันก็ต่างกันนะคะ โอเค หลังจากที่เราพักแป้งครบ 30 นาทีนะคะ ทีนี้เรามาเริ่ม ขึ้นรูปกันเลยค่ะ นี่นะคะ แม่อ้อยจะปั้นแป้งแล้วก็ไส้นะคะ ขนาดเท่ากันนะคะ ประมาณ 10 กรัม ทำเหมือนขนมเทียนเลยนะคะเนี่ย เสร็จนะคะ นะคะ เราจะกลิ้งให้เขากลมเลยนะคะ เสร็จแล้วเอามือกดนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ววางไว้ค่ะ นี่นะคะ ขนาดเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วกดแป้งเขาให้แบนนะคะ เอาไส้ใส่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดนะคะ แล้วกดข้างนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค ยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำกันต่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งถาดแล้วนะคะ ทีนี้ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มจี่กันนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ เวลาที่เราขึ้นรูปนะคะ เราต้องทำให้เขาเป็นแบบสี่เหลี่ยม เป็นลูกเต๋าอะค่ะ ทำให้เป็นเต๋ามากที่สุดเลยนะคะ เราก็จะจี่ทีละด้านนะคะ เอาจนครบ6ด้านนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อน ก็กลับไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ขอจี่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ
เรียบร้อยนะคะสำหรับขนมลูกเต๋าไส้ทุเรียนนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ